ฟันธงฮะไปซ่อนงบประมาณได้แบบนี้โดยไม่ออกพรกเงินกู้ พยายามที่จะทำ นะ เป็นเงินดิจิตอลออกมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะฮะ และใช้วิธีการโยกงบประมาณเหมือนสมัยพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมานะครับและทำแบบนี้ซ่อนไว้แบบนี้นะฮะซุกไว้แบบนี้ สิ่งที่ตามมาไม่ว่าจะเกิดในทิศทางใดก็แล้วแต่ ไปทำการแจกในช่วงวันนี้นี้ช่วงเวลานี้นะครับรับรองยืนยันฟันธงได้เลยมีคนติดคุก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวข้องเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ โดยเฉพาะเรื่องของงบประมาณซึ่งคราวนี้มีการซ่อน งบประมาณนะครับที่เกี่ยวข้องกับเงินกู้เงินดิจิตอลไว้ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไปติดคุกเสวยสุขที่บ้านได้กลายเป็นนักโทษเทวดา สิ่งนี้คือประเด็น ผมพูดมาทั้งหมดเพื่อที่จะกราบเรียนว่า ทั้งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรียุติธรรมกรมราชทัณฑ์ มีหน้าที่ต้องปฏิบัติราชการ ให้เป็นไปตามแผนงานโครงการหกปี งบ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านบาทและให้เป็นไปตามมาตรฐานสหประชาชาติโดยเคร่งครัด ถือหลักโปร่งใส ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เยาะเย้ยย่ำยีหลักนิติธรรมของประเทศต่อไป เพราะมันอาจจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวครับท่านประธาน น้ำผึ้งหยดเดียวที่ไม่เพียงแต่จะทำฝันที่จะอยู่
การขอเป็นเรื่องที่ไม่ยาก แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้นะครับ เพียงแค่เป็น step เนี่ยหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ยเราใช้เงินปีหนึ่งเนี่ยเป็นแสนล้านนะครับถ้าหากว่าจะเป็นถ้วนหน้าขึ้นมาเราต้องใช้เงินเพิ่มอีกประมาณปีละ หกหมื่น ล้านนะครับและอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ปริมาณผู้สูงอายุทุกปีเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น คนที่จะต้องใช้สวัสดิการตัวนี้ หนึ่งพัน บาท มีเพิ่มมากขึ้นทุกปีต้องเรียนว่าถ้าผมถ้าไม่ใช่ผมครับขออภัยถ้าหากว่าสำนักงบหรือรัฐบาลมีเงินพอผมเชื่อว่าทุกคนอยากให้เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขที่ผมสังเไปเช็คมาล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย คนเสียภาษีนะครับผู้ที่ขึ้นทะเบียนเสียภาษีกับกรมสรรพากรเนี่ยปี หกห้า มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน จาก สิบเอ็ด ล้านคนนั้นมีคนเสียภาษีจริงๆอยู่เนี่ยประมาณ สี่ ล้านกว่าคนไม่ถึง ห้า ล้านคน แน่นอนนอกจากเงินภาษีของพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ยยังมีเงินภาษีจากบริษัทห้างร้านเงินภาษีสรรพสามิตอะไรต่างๆแต่อยากจะชี้ให้เห็นว่าจาก หกสิบห้า ล้านคนทานโทษนะครับ หกสิบห้า ล้านคนของคนไทยนั้นวันนี้เรามีคนเสียภาษีอยู่เพียงแค่ไม่ถึง ห้า ล้านคน ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรคนไทย นะครับดังนั้นไอ้เงินขาเข้านั้นเนี่ยมันมีอยู่น้อยนิดแต่ว่าเงินขาออกนั้นเนี่ยทุกคนอยากจะให้มีทั่วหน้าทุกคนอยากจะให้มีการดูแลนะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราควรจะเน้นดูแลกลุ่มคนที่เปราะบางและก็มีความเดือดร้อนมากที่สุดเสียก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆถัดไปตามลำดับ อยากจะเป็นสังคมที่ดูแลทุกคนให้ทั่วหน้าได้จริงๆอย่างที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านได้ขอมาแต่ก็เห็นใจครับทางกระทรวงการคลังและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักงบประมาณที่มีรายได้เข้ามาค่อนข้างจำกัดเราเองก็ไม่อยากจะทำให้งบประมาณเป็นงบขาดดุลทุกปีทุกปีนะครับปีนี้ก็กู้มาอีกหลายแสนล้านนะครับแต่ถ้าหากว่าต้องการทั่วหน้าจริงมันก็จะเพิ่มภาระให้กับทางงบประมาณแล้วก็สร้างเรียกว่าขาเข้าเนี่ยมันยังไม่เพียงพอเมื่อไหร่ที่มีเพียงพออย่าว่าแต่ หนึ่งพัน บาทเลยเราก็อยากให้ถึง สามพัน บาทกี่พันบาทเราก็อยากจะให้ทั้งนั้นแต่ว่าวันนี้รายจ่ายกับรายรับยังไม่ balance
ที่ผ่านมานะครับพรรคเพื่อไทยก็มีการโจมตีรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลจอมกู้กล่าวหาใช้วาทกรรมในเชิงการโจมตี แต่คราวนี้นะครับจากการแถลงของคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับออกมาชัดเจนนะ บอกว่ารัฐบาลที่กู้มากกว่าของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์กลับกลายเป็นรัฐบาลของเศรษฐาทวีสิน กู้มากกว่าเดิมนะครับและทำให้ประชาชนเป็นหนี้มากกว่าเดิมแต่นั่นไม่ใช่เป็นประเด็นหลักประเด็นหลักก็คือเงินดิจิทัลหรือพรบเงินกู้อยู่ไหน คุณส่วนจำได้ไหมฮะ ตอนแรกเขาบอกว่าจะใช้เงินดิจิทัลไม่จำเป็นจะต้องกู้ ไปไปมามาจนกระดานว่ามันขัดต่อกฎหมาย ตอนแรกก็บอกว่าถ้ากฎหมายอันไหนที่มันขัดในสิ่งที่เขาจะทำก็ให้ไปแก้กฎหมายพอ มันแก้ไม่ได้แก้ระเบียบและแก้กฎหมายไม่ได้เขาก็จะออกพรบเงินกู้ พอจะออกพรบเงินกู้ก็ส่งเรื่องไปยังกฤษฎีกาให้ให้ทำการตีความ ว่าสามารถทำได้หรือไม่ นะครับกฤษฎีกาก็ตีความ นะฮะบนหลักเดิมแบบว่าทำได้ แต่มีเงื่อนไขนะรัฐธรรมนูญมันเขียนได้ว่าจะต้องเกิดวิกฤตภายในประเทศ ถ้าไม่เกิดวิกฤตเหมือนช่วงโควิด สิบเก้า หรือสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำถึงขั้นติดลบเนี่ย คุณไปทำเนี่ยก็ไม่ได้แต่ถ้าผ่านสภาผู้แทนราษฎรก็ทำได้ถ้าสภาผ่าน นะก็ทำได้แต่สิ่งที่ตามมาก็จะมีผลทางกฎหมาย นะครับถ้าสถานการณ์ไม่วิกฤตแล้วไปผ่านสภาผู้แทนราษฎรสิ่งที่จะเกิดขึ้น ก็คือผู้ที่ผ่านกฎหมายนี้จะต้องรับผิดชอบทุกคนและหนักกว่าพลเรือนด้วย นะครับสิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นและเป็นประเด็นสำคัญ แต่เชิงงานสังเคราะห์ที่เด็ดกว่านั้น เด็ดกว่านั้นคืออะไรนะฮะตอนนี้เขาเพิ่มงบประมาณเข้าไปในการกู้อีกหนึ่งแสนล้าน นั่นหมายความว่าโอกาสค่อนข้างจะสูงที่เขาจะไม่ออกพรบเงินกู้อีก นะครับเขาก็เอาส่วนนี้ ไปฝัง เงินดิจิตอลเนี่ยไปฝังไว้งบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าไม่ผ่านขึ้นมาล่มก็ล่มด้วยกัน นะครับซึ่งแน่นอนฮะรัฐบาลจะต้องพยุงตัวเองให้ผ่านงบประมาณให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สามมกราคมที่ผ่านมา พอผ่านเสร็จ เขาก็จะโยกเงินนะทุกกระทรวงทบวงกรม ซึ่งเขาเผื่อมาแล้วหนึ่งแสนล้านเนี่ย มาออกเป็นเงินดิจิทัลนะเพื่อเลี่ยงกฎหมายและสามารถประกาศใช้เงินดิจิทัลได้แล้วอ้างเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจหุ้นส่วนคอยดูนะ เรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ นั่นหมายความว่ายืนยันฟันธงไปซ่อนงบประมาณในแบบนี้โดยไม่ออกพรกเงินกู้ พยายามที่จะทำนะ เป็นเงินดิจิตอลออกมาในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะฮะ และใช้วิธีการโยกงบประมาณเหมือนสมัยพลเอกประยุทธ์ที่ผ่านมานะครับและทำแบบนี้ซ่อนไว้แบบนี้นะฮะซุกไว้แบบนี้ สิ่งที่ตามมาไม่ว่าจะเกิดในทิศทางใดก็แล้วแต่ ไปทำการแจกในช่วงวันนี้นี้ช่วงเวลานี้นะครับรับรองยืนยันฟันธงได้เลยมีคนติดคุกแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน